สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้มาตามคำเรียกร้อง โควิด โควิด อะไรโควิดแพรวา เอาเขาปิด เขาไม่ให้อยู่บ้าน เขาไม่ให้ไปไหน โควิดมาใช่ไหม ที่แฟนคลับก็เรียกร้องบอกว่าแพรวาเอากระเป๋ามารีวิวให้ดูเด้อ เอา ทีเด็ด เอากระเป๋ามารีวิวว่างๆ แก้เซ็งไม่ได้ออกไปไหน เอากระเป๋ามารีวิวให้ดูเด้อ อุ้ย แพรเคยบอกเจตนารมณ์ไปแล้วเนาะว่าสามีไม่เคยอยากให้แพรเอากระเป๋าออกมารีวิวเลย เพราะว่าอะไร ดราม่ามันหลาย ดราม่า เจเดนเปิดเบาๆ ดังลูก แป๊บนึงเด้อ ดุลูกก่อนเด้อ จะเล่าให้ฟังก่อนอันดับแรกที่แพรบอก ก็คือ ป๋านี่ไม่เคยอยากให้แพรเอากระเป๋าออกมารีวิวให้ดูนู่นนี่นั่นเลย เพราะว่าอะไร ซื้อให้เธอใช้ ไม่ได้ซื้อให้เธอมาทำคลิป เพราะว่าบอกเลยว่ากระเป๋าแพรมีเยอะเนาะ หลายคนอาจจะเห็นในมุมตู้ฝั่งนี้ ก็คือแพรจะวางไว้หลังตู้ แล้วก็จะมีตู้เล็กๆ ตรงนี้ที่แพร ในคลิปหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแวบๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แพรก็ไม่ได้เอามารีวิว เพราะว่าตรงที่อยู่ข้างล่างนี่คือแพรใบที่แพรใช้บ่อยๆ อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งแพรก็ไม่ใช่ต้องเอามาประดิษฐ์ประดอยข้างล่างอะไรอย่างงี้ ก็คือวางใส่ถุงผ้าแล้วก็วางไว้ ในคลิปหลายๆ คลิปอาจจะเห็นแวบๆ ซึ่งก็ไม่ได้เอามารีวิว แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ในตู้บนบ้านอีกเยอะมาก <laughs> เยอะมาก บอกเลย แล้วเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้แพรมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ ซึ่งเพราะเขาบอกแล้วว่าดราม่ามันเยอะ ดราม่าอะไร ดราม่าอวดเด้ง ดราม่าหลายเรื่อง แล้วก็เขาได้พูดถึงสิ่งหนึ่งที่แพรก็ ฮะ มันได้ มันใช่หรืออะไรเงี้ย พอปรับปรุงความแป๊บนึง ก็คือเขาก็บอกว่า เธอต้องคิดถึงคนที่เขาไม่มี คนที่เขามาแต่งงานกับต่างชาติ เหมือนสามีต่างชาติเหมือนกันอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เขาไม่มี เขาซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆ แล้วแพรก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงสิ่งนั้นใช่ไหม เพราะว่ามันชีวิตใครมันชีวิตมันอยู่แล้ว แต่ก็เป็นการลดการเปรียบเทียบของบรรดา ผู้ร่วมสถาบันก็คือผู้คนที่ได้ชื่อว่าเป็นเมียฝรั่งอะไรอย่างงี้แล้วเนาะซึ่งหลายๆคนก็เวลาทำงานหาได้เขาก็อยากมีเป็นของตัวเองหลายๆคนเขาก็ซื้อได้อะไรอย่างงี้ ซึ่งหลายๆคนเขาก็ซื้อได้แต่เขาก็ไม่ซื้อมันก็แล้วแต่บุคคลกันไปเนาะซึ่งไม่ต้องมาเม่นว่าฉันก็ซื้อได้แต่ฉันก็ไม่ซื้อไม่ต้องมาบรรยายสรรพคุณอะไรทั้งนั้นเนาะใครเป็นยังไงก็เก็บไว้จ้ะไม่ได้อยากรู้เนาะเอาอย่างนั้นเนาะแต่พี่ที่ตัดสินใจเอาใบนี้มาให้ดู มันไม่ได้เป็นกระเป๋าใบพิเศษที่แพงมากมายอะไรเลย แต่มันก็เป็นกระเป๋าหลุยธรรมดา มันเป็นหลุยใบแรกที่เพชรซื้อเนาะ ซื้อใบแรกเลยเราทำไมถึงตัดสินใจซื้อใบนี้เดี๋ยวเอากระเป๋าให้ดูก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อใบนี้เนาะก่อนที่จะมารู้จักกระเป๋าเนาะ นี่มันก็จะมีถุงผ้านะจากกล่องมันอยู่บ้านแพรขี้ข้านขึ้นไปหาแล้วแพรก็จะใส่ไว้นี่เพราะแต่แพรก็จะเอาไว้ข้างล่างเนาะ จริงๆแล้วมันจะต้องพับ ใช่ไหมมันจะต้องมาพับบุ๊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 บใช่ไหมล่ะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่แพรมี เดี๋ยวเอาออกให้ดู แพรใส่ของที่จัดระเบียบกระเป๋า ปามองหน้าเพปามองหน้าเพ แล้วก็เดี๋ยวโดนบ่นจบคลิปนี้เดี๋ยวก็โดนบ่นมันมีที่จัดระเบียบกระเป๋าเดี๋ยวพี่จะให้ดูเนาะเผื่อใครอยากได้เผื่อใครมีก็รุ่นนี้โอ้เอาออกไม่ได้ทำไงเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแปลว่า พังหมดแหละพังพัง ใจเย็นแปลว่า <laughs> อยากเอาที่จัดระเบียบกระเป๋าออกมาให้ดูเรื่อง สายเอาก่อน ที่จัดนี่ที่จัดระเบียบกระเป๋าอันนี้เนาะ ซื้ออยู่เมืองไทยจ้ะแพทสั่งออนไลน์ น่าจะ690 บาทจ้ะแต่ว่าอันนี้แพทเพิ่งได้มาเมื่อ2 ปี2 หรือ 3 ปีที่แล้วนี่แหละจ้ะ จะเป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะมี นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโดยความที่เพชรใส่ที่จัดระเบียบกระเป๋า กระเป๋ามันก็จะพับกลับคืนแบบที่มันมาจากร้านไม่ได้ถ้าพับกลับพับมาจากในร้านมันก็คือ นั่นแหละช่างมัน ขี้ข้านพับ ใส่อันนี้กลับคืนไปจ้ะ ฟึบ เดี๋ยว นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็น Louis Vuitton Speedy 30เนาะไส้30ลายชื่อลาย แล้วใส่ได้ไหมซิปแหกเนาะเฮียมึงทำอะไร เดี๋ยวเด้อแป๊บเดียวพี่น้องครึ่งนาทีก็จะพยายามยัดลงไปใครอย่ามาดราม่าว่ามึงไม่ทำไมทำของแบบนี้แพ้กระเป๋าแพ้เนาะแพ้ทำไงก็ได้จ้ะ <laughs> เอาไหม บอกแล้วอย่าเล่นกับฉันฉันบอกแล้ว ฉันเห็นแล้วคอมเมนต์เดี๋ยวนี้มีแอดมินลบไฮไลท์นะคอมเมนต์แบบกวนประสาทแบบนี้ซึ่ง แพรบอกเลย เราจะเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมจะต้องมีคนมาคอยดูแลคอมเมนต์ให้แพรวาเนาะ ซึ่ง อ่ะ ใส่กลับลงไป ปุ๊บฟุบนี่จ้ะ เวลาใส่ที่จัดระเบียบปุ๊บกระเป๋ามันก็จะอยู่ทรงดีจ้ะพี่น้อง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ใหม่กิ๊กไหม ใหม่กิ๊กจ้ะ เพราะว่าอะไร กระเป๋าใบนี้ซื้อมาปี กระเป๋าใบนี้ปี 2013จ้ะ ก็คือ 7 ปีที่แล้ว เป็นใบแรกที่แพรซื้อของ Louis Vuitton ลายอันนี้ถ้าจำชื่อลายไม่ผิดนะจะเป็นลาย Damier ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็มาแก้ไขให้ดาเด้อ ใครก็แล้วแต่ดูใหม่ไหมใหม่กลิกจ้ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เลย ตอนที่ซื้อตัดสินใจอันนี้ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาน่าจะราคา ไม่แพงหรอกจ้ะ700-800เนี่ยมั้ง จำไม่ได้ บิลอยู่ในกล่อง เนาะ800-900ประมาณไม่ถึง1,000ยูโรจ้ะอยู่ราคาประมาณ30,000กว่าบาทตอนนั้น เพราะว่า ประมาณนั้นเลยจ้ะทำไมมันถึงแพงล่ะแพรถึง30,000ถ้ามันไม่ถึงพันเพราะว่าตอนนั้นเงินยูโรมัน40กว่าบาทเนาะ รู้เรื่องเนาะประมาณ30,000กว่าบาทนะจ้ะประมาณเนาะไปคิดเอาเอง เพราะว่าใบนี้มัน2013ก็จะมี บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลย ดูข้างในใหม่กิ๊กจ้ะพี่น้อง นี่ที่จัดระเบียบของเพ ใหม่จริงๆแพใช่ไม่ถึงไปกี่ครั้ง ใบนี้ทำไมเราไม่ค่อยได้ใช่หรือทำไมถึงเอาไว้ข้างล่างล่ะแพเพราะว่าเพใช่ ครั้งล่าสุดนะจะเป็นปีที่แล้วช่วงซัมเมอร์เมื่อปีที่แล้วเนาะแพก็เลยไม่ได้เอาขึ้นไปเก็บจ้ะเพราะเรามันไม่มีที่ดาข้างบนแพรอป๋าซื้อ อันนี้ให้แพรใหม่ตู้ให้แพรเพิ่มแกก็ยังไม่ได้ซื้อเนาะช่วงแพก็เลยเอาไว้นี่ก่อน ใบนี้แหละ เพราะว่าทำไมถึงซื้อกระเป๋าใบใหญ่เลือกซื้อกระเป๋าใบใหญ่ล่ะแพร เพราะว่าแพรเมื่อก่อนลูกยังเล็กเนาะไปไหนก็มีขวดนม มี ใส่แพมเพิร์สลูกใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อใบนี้เป็นใบแรก ก็อย่างที่บอกอะจ้ะ ส่วนมากก็ช่วงมันก็ดูก็ช่วงเวลาช่วงอายุ ช่วงความเวลาไปซื้อกระเป๋าเพชรจะชอบดูว่าขนาด30ก็ยังใหญ่ขนาดนี้ ถ้าให้แพรซื้อตอนนี้แพรก็ไม่ซื้อนะอันนี้นะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับแพรแล้วเพราะว่าลูกโตหมดแล้วเนาะไม่ต้องขนสัมภาระอะไรแล้วซึ่ง ก็ ถ้าให้ซื้อถ้าให้มีเอาสปีดี้มาให้เลือกตอนนี้แพรขอเลือกเป็น ตัวมินิอ่ะ มันจะมีรุ่นใหม่ออกมาเป็นตัวมินิเนาะรุ่นนั่นก็คือใบแค่เนี่ย20เซนมั้ง ประมาณนั้น อันนั้นกำลังเหมาะสำหรับแพรซึ่งแพรชอบ เวลาการเลือกกระเป๋าของแพรนี่ก็คือจะไปดูช่วงเวลาช่วงชีวิตว่าตอนนั้นชีวิตขนอะไรดึง มีอะไรจำเป็นที่ต้องขนดึงในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งช่วงนั้นก็ดูได้ตอนนั้นปีเจเดนกำลังประมาณ2 ขวบอะไรเงี้ยก็จะมีทั้งขวดนมมีทั้งอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกระเป๋าคุณแม่ก็ต้องใบใหญ่นิดนึงเพราะว่าเวลา นู่นก็ต้องมีทุกอย่างให้ลูกแพ้ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งอะไรเงี้ยเนาะซึ่ง ก็จะเวลาไปไหนไกลๆก็จะมีกระเป๋าต่างหากของลูกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในนี่ก็ต้องมีไว้ยามฉุกเฉินจ้ะ ก็ต้องมีด้วยสัญชาตญาณของคุณแม่เนาะมันก็เลยได้เป็นกระเป๋าใบใหญ่ใบนี้ซึ่งแพรเลือกใบนี้ ป๋าซื้อให้แพร ไม่ได้วันพิเศษอะไรเดี๋ยวจะนึกอยากซื้อก็บอกแกแกก็พาไปซื้อมาจาก ร้านหลุยนั่นแหละจ้ะอยู่ทะเลนู่นแหละร้านนั่นเพชรจะไปร้านประจำเลยก็คือร้านอยู่คน็อกเกอร์เนาะที่ประจำที่เพชรไป ร้านอื่นเพชรไม่ค่อยได้ไปจ้ะเพราะว่าอะไร ร้านหลุยอยู่บราเซลหรือว่าอยู่แอนต์เวเปนหรือว่าชื่อง่ายๆที่เพชรเรียกก็คือแอนต์เวิร์ป มันมีร้านหลุยเบลเยียมมีร้านหลุย3ร้านแต่ว่าเพชรจะไปส่วนมากเพชรจะไปคน็อกเกอร์เพราะว่าอะไรคน็อกเกอร์มันเปิดวันอาทิตย์พี่น้องแล้วแพรทำงานเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์อย่างเงี้ยบางทีมันเสาร์ทำครึ่งวันบางเสาร์ก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ย ก็เลย ไปเลือกไปที่นู่นขับรถไปไกลนิดนึงแต่ว่าเราสามารถไปวันอาทิตย์ได้อะไรเงี้ยก็ไปก็เขาก็ดูแลดีอันนี้เนาะ เป็น อันนี้ที่จริงๆใบนี้มันไม่ได้มีสายนะมันไม่ได้เป็นใบรุ่นที่มีสายเนาะ แต่ว่าก็นี่แหละแพ้ก็เลยทำสั่งทำไอ้นี่จ้ะเขาเรียกว่าคุม เป็นหูกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ใน ตู้แถวไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอเพราะว่าไม่ได้ใส่แกะออกแล้วก็อันนี้เพราะว่าแพ้ก็เอาสายมาคล้องปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยนะ ซึ่งรุ่นนี้ทุกวันนี้น่ะจะอยู่ที่เป็นถึง1,000 ยูโรแล้ว ถึงอยู่เราดูในเว็บไซต์มันอยู่มันถึงพันข้างในก็จะเป็นสีแดงเนี่ยจ้ะ ซึ่งแพรบอกเลยว่าอันนี้กระเป๋าเนี่ยเราแพรก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยอยู่ทรงพี่น้อง ข้างในดูรักษาของไม่รักษาของก็ดูเอาก็แล้วกันว่าขาวสะอาดจุดผุดพองอันนี้นะเห็นไหม ผุดพองเป็นยองใหญ่จ้ะไม่มีขีดไม่มีข่วนไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่าแพรเป็นคนที่ค่อนข้างจะหวงกระเป๋า หวง แต่ช่วงนี้เริ่มเลิกหวงแหละ <laughs> ก็นั่นแหละพี่น้อง แพรเอามาให้ดูสำหรับใบหลุยใบแรกที่แพรซื้อเนาะ ซื้อเพราะเหตุผลที่ว่าชอบนั่นแหละจ้ะ แล้วก็อยากจะมีกระเป๋าสักใบไว้ถือเวลาไปไหนมาไหน ก็เลยต้องเลือกใบใหญ่ด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วจ้ะ นั่นแหละ เล่าให้ฟัง เอามาให้ดูกันเนาะ ซึ่งใบนี้จ้ะ ใหม่กิ๊กจ้ะ 7 ปีแล้วกระเป๋าใบนี้ งามแป๊ดไหม เหมือนเดิม นี่ อ่ะ ดู ดูจ้ะ แล้วการดูหลุยเนาะ มันจะมีรหัสอะ ข้างใน ไง หาก่อน This is หาก่อน อะไรอยู่ในนี่วะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่ไง กุญแจมัน อันนี้ไม่ต้องถาม มันคือ อันนี้ของกระเป๋า อันนี้เป็นกุญแจ แม่กุญแจ ก็คือ นี่จ้ะ ฟึบ <coughs> นี่นะ ล็อก แต่ไม่ล็อกตอนนี้ ก็จะมีแม่แล้วก็มีลูกให้สองอัน หลุยก็จะมีแม่กุญแจลูกกุญแจแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเพชรจะหาอีกตรงที่ไอ้นี่ให้ดูเลยนะ เพชรจะบอกว่าการเช็ครหัสของกระเป๋า หาก่อนเด้อ นี่เห็นไหม นี่ จะมีตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม มองเห็นไหม ตรงเนี้ยเราสามารถไปเช็คดูว่ากระเป๋าเราทำขึ้นมาปีอะไร ผลิตที่ไหน ตามตรงที่มันมีรหัสน่ะเนาะ ตรงนั้นน่ะจ้ะ ไปเช็คดูในเว็บไซต์ของหลุย แต่แพรไม่เคยเช็คในเว็บหลุย มันจะแพรเช็คชื่อเว็บอะไรวะ จำไม่ได้ มันจะขึ้นเลยว่ากระเป๋าใบนี้ผลิตเมื่อปีอะไร ผลิตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลุยก็จะมีผลิตอยู่ ฝรั่งเศส อเมริกา หลายที่ นั่นแหละ ใครที่เล่นหลุยแบบจริงจังก็จะรู้เนาะ แต่ว่าแพรบอกเลยว่า แพรก็ซื้อเพราะว่าความชอบเฉยๆ แพรไม่ได้ซื้อเพราะว่ามาเก็งกำไรหรือว่าซื้อเพราะว่ามาอะไรอะ แต่กระเป๋าทุกใบแพรซื้อมาแพรก็จะใช้คุ้มนะ อย่างใบพราด้าแพรนี่แพรสะพายจนแบบว่า ตอนนี้แพรปลดเกษียณมันแล้วเนาะ กระเป๋าพราด้าใบใหญ่ของแพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละจ้ะ อันนี้แหละ ไปแหละพี่น้อง เอามาให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวแพรจะมาเล่า เดี๋ยวแพรมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึง คลิปต่อไปก็แล้วกันว่าทำไมแพรถึงเลือกที่จะ จ้างเนาะจ้างคนมาดูแลคอมเมนต์แต่ก็ไม่ได้เขาก็จะไม่ได้ตอบเขาก็จะไม่ได้มาคอมเมนต์อะไรแทนแพรทั้งนั้น แต่เขาก็จะอ่านดูคอมเมนต์แล้วเขาก็จะรายงานความเป็นไปว่าในนั่นว่าเป็นไง เพราะว่าช่วงแพรแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรงานเยอะธุระเยอะเดี๋ยวเพชรจะมาคุยคลิปหน้าเพราะว่ามันก็จะมีหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเพราะว่าไม่ค่อยไม่ตอบคอมเมนต์เลยข้อความในเพจก็ไม่ตอบเลยเดี๋ยวมีคำตอบมาแน่นอนจากคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ตอนแรกเพชรจะเล่าในคลิปนี้แต่มันนานแหละเดี๋ยวไปคุยกันเจอกันคลิปหน้าเลย พี่น้องไปแล้วเด้อคลิปนี้ ฝากไว้กับกระเป๋า Louis Vuitton Speedy 30เนาะ Damier จ้ะไป ส่วนใครที่สนใจไอ้นี่เด้อที่จัดระเบียบกระเป๋านี่เนาะ search Google เลยจ้ะแพรก็จำไม่ได้แต่แพรสั่งอยู่ไหนแพรสั่งมา2-3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยแพรสั่งอยู่เมืองไทยนั่นแหละแพรสั่งพอแพรจะกลับไทยอ่ะแพรก็สั่งไว้แล้วที่นี่ก็ให้เขาส่งไปอยู่บ้าน690จำราคาได้แต่จำไม่ได้แล้วว่าส่งสั่งอยู่ไหน โอนเงินให้เขาไปเก็บเงินอยู่บ้านจ้ะให้เขาส่งของแล้วเขาเก็บเงินก็ไปรษณีย์ <laughs> ไปไปเลยจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้จ้ะ ไปแล้วบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ